สวัสดีค่ะ
ตอนนี้นะคะเราอยู่กับรายการคู่แข่งมอเตอริ่งค่ะ
ใช่แล้วนะคะ และตอนนี้ทุกท่านก็อยู่ในงาน ISUZU ให้น้ำเพื่อชีวิตนะคะณโรงเรียนวัดพวงนิมิตรจังหวัดสระแก้วค่ะ
และบรรยากาศจะเป็นไงไปดูกัน
ไปดูกันเลย
เลย
โครงการนี้เป็นโครงการที่ดีมากนะครับ ที่ว่าการช่วยเหลือจากส่วนราชการไม่เพียงพอนะครับ ก็เลยต้องให้ภาคเอกชนเข้ามาช่วยดำเนินการให้ ซึ่งก็อยากให้ทาง ISUZU ทำให้ครบทุกโรงเรียนที่ยังขาดแคลนน้ำในประเทศไทยนะครับความรู้สึกก็มีความสุขนะ เห็น ISUZU มาช่วยประชาชน โดยเฉพาะนักเรียนกับครูบาอาจารย์ที่อยู่ในโรงเรียน ซึ่งขาดแคลนเรื่องน้ำ
ที่เข้ามาแล้วก็เจอเลยอันดับแรกเลยคือปัญหาเรื่องน้ำจริงครับ เพราะว่าน้ำเรามีปัญหาในส่วนส่วนหนึ่งก็คือน้ำไม่เพียงพอต่อการใช้ การดื่มนะครับ ส่วนที่สองน้ำที่มีอยู่มีสารปนเปื้อน เนื่องจากว่าเป็นน้ำผิวดินนะครับ ซึ่งติดกับไร่อ้อยไร่พืชของชาวบ้าน ซึ่งเขาส่วนใหญ่ส่วนหนึ่งเขาก็จะใช้ยาใช้ปุ๋ย ซึ่งปัญหาเหล่านี้เกิดขึ้นที่โรงเรียน ก่อนที่เราจะได้รับเมตตาจากทาง ISUZU ก็ของกรมทรัพย์ได้มาสร้างระบบน้ำให้แล้วก็ใช้ทั้งอุปโภคบริโภคได้นะครับ เป็นสิ่งที่ที่ที่ผมดีใจมากๆนะครับ ดีใจมากๆ